ตอนที่139ตำนานกระบี่หันซานมองอสูรลืมใบหน้า จี้เซียวส่ายหน้าพูดเล่นตามเมิ่งเสี่ยหลีขายได้กระนั้นหรือเอาไปถึงธงจี้หยวนชาวบ้านจะคิดเอาว่าเป็นของปลอม เมิ่งเสลิงอ้าออกมาคำหนึ่งจริงด้วยว่าการตามความเป็นไปของการค้าในปัจจุบัน ภาพวาดของประมุขยอดเขาจงปี้ต่างหากถึงจะเป็นผลงานแท้จริงของอริยกระบี่ แล้วข้าควรพิสูจน์เช่นไรว่าท่านคือท่าน พอพูดถึงจุดนี้จู่ๆเมิ่งเสลีก็คิดถึงวันที่เขากับจี้เซียวจะไปจากแดนมนุษย์ ถึงจะเตรียมหาทางหนีทีไล่ให้หานซานเป็นที่เรียบร้อยแต่ก็ยากที่จะครอบคลุมได้ทุกด้าน ไม่รู้ว่าสถานการณ์ของหานซานยามนี้เป็นเช่นไรเจ้าสำนักกับประมุขยอดเขาคนอื่นๆเป็นอย่างไรบ้าง หลีชีชูฝึกกระบี่ไปได้ถึงไหนแล้วทะเลาะกับเฉียนอี้จือบ้างหรือไม่ ซ้ำยังคิดไปถึงบรรดาสานุศิษย์หนุ่มสาวที่เคยเจอประมือต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่อยู่ในแดนสนธยาฮั่นไห่ เขายังจำที่ตนเองกำลังกำชับได้หรือไม่ว่าให้ตั้งใจฝึกฝนบำเพ็ญเพียรให้ดีเขารู้สึกคิดถึงแดนมนุษย์คิดถึงดอกจินสือเถาหนูผีเก็บทรัพย์กับปราในบนยอดเขาฉางชุนแดนอสูรไม่ใช่แดนอสูรที่เขาคุ้นเคยอีกต่อไปเขากับหลิงซานมิตรภาพสูญสิ้นเหลือก็แต่บุญคุณความแค้นหากจะให้บอกว่าในใจเขายามนี้มีพะวงสิ่งใดแน่นอนว่าเขาย่อมคิดถึงแดนมนุษย์มากกว่าหมู่บ้านอื่นยามนี้กลายเป็นบ้านเกิดเมืองนอนไปแล้วจี้เซลคล้ายรู้สึกถึงความคิดคำหนึ่งของเขาจึงหยิบเอาหวีน้อยออกมาช่วยคู่ร่วมบำเพ็ญสางผมเกล้ามวย เมิ่งเสลีหันหน้ากลับมาเปลี่ยนให้จี้เซียวเป็นฝ่ายนั่งตัวเขาลุกขึ้น ข้าเองจี้เซียวรู้สึกประหลาดใจเล็กๆเจ้าทำได้กันนั้นเหรอเมิ่งเสลีย้อนถามมีอันใดยาก ยามนี้ดวงอาทิตย์กำลังขึ้นส่องแสงสว่างเจิดจ้าเงาร่างงดงามของคนคู่หนึ่งปรากฏชัดอยู่ในคันช่อง นอกหอไผ่นกส่งเสียงขับขานเหล่าแมลงร้องระงมสายลมพัดผ่านทะเลไผ่ คลื่นใบไผ่สีเขียวม้วนตัวเป็นระลอกบรรยากาศกำลังดีเมิ่งสลีอารมณ์เบิกบานแต่ว่าแต่ไหนแต่ไรเมิ่งสลีก็ไม่เคยทำผมให้ผู้อื่นมาก่อนเขาถือหวีไม้เบื่อพิรุณพร้อมประคองเส้นผมดำกลับนุ่มลื่นราวน้ำตกของจี้เซียวไว้ในมือ เดิมตั้งใจจะม้วนมันขึ้นเป็นมวยสูงแต่เพราะไม่รู้วิธีแม้จะดึงดึงปล่อยปล่อยอยู่นานแต่ก็ไม่ได้ดังใจสักทีสุดท้ายตัดสินใจเปลี่ยนมามัดผมธรรมดาให้จี้เซียวแทนทว่าฝีมือการมัดผมของเขากลับบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวไม่ละเอียดเรียบร้อยต่างกับบุคลิกงามสง่าในยามปกติของอีกฝ่ายราวฟ้ากับดิน เมิ่งเซียนหลีเก็บหวีเบื่อพิรุณเอ่ยปากยอมจำนวนหวีขนก็เป็นวิชาความรู้แขนงหนึ่ง ดูเหมือนง่ายแต่พอลงมือทำกลับยากยิ่งยามนั้นจี้เซียวไม่ชำนาญแต่ละวันตัวเองจึงขนฟูยุ่งเป็นสังกะตังเป็นเพียงพอหน้าขบขันตัวหนึ่งฝึกฝนบ่อยๆเดี๋ยวเจ้าก็ชำนาญเองพวกเรายังมีเวลาอีกมากเมิ่งเสลีทดท้อขณะกำลังจะแกะที่ผูกผมของจี้เซียวออกพวกเราเป็นผู้บำเพ็ญพรตเดิมก็ไม่ต้องยุ่งยากเช่นนี้พวกเราใช้วิชาเวทจี้เซียวกลับขวางเขาไม่ต้องข้าว่าเช่นนี้ก็ดีแล้ว เมื่อคืนซูซูและเฟยอี้เมาหนักครั้งสางเมาในตอนเช้าพวกเขาก็ ออกไปอาบแสงตะวันจิตใจปลอดโปร่ง ซือชูพูดกับตัวเองได้พบสหายใหม่มีเป้าหมายใหม่นั่นย่อมหมายความว่าชีวิตใหม่กำลังจะเริ่ม เฟยอีกำลังจะเอ่ยปากตอบจู่ๆเขาก็เห็นจี้เซียวเดินออกมาจากหอไม้ครั้งเพ่งตามองก็ตกใจแทบเต้นกระซิบถาม เจินเหรินท่านไม่ถูกนกที่ใดถึงมาปี้โยยิ่งตะลึงพรึงเพลิดเขาคุ้นกับการทำรังอยู่บนหัวของร่วนหุย หมอบนอนอยู่กลางหูกระต่ายของอีกฝ่ายหรือว่าเมื่อเช้า หรือว่าเมื่อวานข้าดื่มมากไปเลยเผลอไปตะกุยถึงหัวจี้เซียวจนเหลินจงยุ่งเหยิงทว่าเขากลับเห็นเมิ่งเสลีเดินตามจี้เซียวอยู่ใกล้ๆเอ่ยปากถามด้วยน้ำเสียงวาดหวังพวกเจ้าดูฝีมือสางผมของข้าเป็นเช่นไรบ้าง ซือฉูกับเฟยอี้ล้วนเป็นแม่ทัพอสูรที่ปากคอกลมกริบเป็นหนึ่งไม่เพียงด่าไฟแลบหากยังสามารถประจบประแจงราวกับดอกบัวจะแทงโผล่พ้นโคลนตมออกมาได้สองอสูรพิจารณาดูสีหน้าของจี้เซียวก่อนจะเอ่ยปากชื่นชมฝีมือสางผมของจอมอสูรผิดแผกแหวกแนวไม่ธรรมดามีลีลาเฉพาะตัว ขับดลทุ่งท่างามสง่าของเจินเหรินให้ยิ่งปรากฏชัดไม่สนใจว่าผู้อื่นจะมองดูด้วยสายตาเช่นใดถือได้ว่าเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนับเป็นผลงานชั้นเอกดูคล้ายยุ่งเหยิงแต่แท้แล้วท่ามกลางความยุ่งเหยิงกลับมีระเบียบเรียกได้ว่าบรรลุถึงขั้นรังสรรค์ตามแต่ใจท่ามกลางความงามสง่าแฝงไว้ซึ่งความสุขุมท่ามกลางความสุขุมแฝงไว้ซึ่งความขี้เล่นร่วนหวยกะปีโยสองตาเบิกโพรงปากอ้างค้างใจคิด หรือว่านี่จะเป็นความแตกต่างระหว่างชนชั้นอสูรกับอสูรชั้นต่ำ อสูรชั้นสูงกับอสูรชั้นต่ำเมิ่งเสลีไปหน้าแดงระเรื่อไม่กล้ารับความดีความชอบไว้เพียงลำพังเพราะผู้ร่วมบำเพ็ญของข้าหน้าตาดีไม่ว่าจะทรงผมใดก็ล้วนดูดีด้วยกันทั้งสิ้นเขาอารมณ์ดียิ่งยวดปล่อยให้ผู้ร่วมบำเพ็ญจูงมือพาเดินลึกเข้าไปในป่าไผ่จี้เซียวเอ่ยขึ้นที่แห่งนี้มีไอทิพย์เข้มข้นวันนี้ข้าจะสอนเจ้าแยกแยะแนวโคจรไอทิพย์ เมิ่งเสลีคิดถึงภาพวาดบนโต๊ะหนังสือนั้นเขาพยักหน้าตั้งสมาธิท่องสัต คาถาตามจี้เซียว เขารู้ว่าจี้เซียวกำลังจะสอนมรรคาวิถีก็เหมือนตอนอยู่บนยอดเขาชางชุนขณะเขาสวมผ้าคลุมสีแดงปีนหน้าต่างก็ไปหาอีกฝ่ายยามค่ำคืนจี้เซียวยังบรรยายให้เขาฟังตลอดทั้งคืน จี้เซียวหลังจี้เซียวท่องสัจจะคาถาจบเขาก็เอ่ยปากในตราตั้งจิตมรรคาข้าเคยสอนเจ้าถึงวิธีหายใจเข้าออก ให้ผสานญาณเข้ากับการเคลื่อนไหวไม่ว่าเดินหรือนอนล้วนสามารถดูดซึมไอทิพย์ ขึ้นพลังปราณเพิ่มพูนเพียรบำเพ็ญซึ่งเจ้าฝึกฝนได้ดีมากตอนนี้ข้าให้เจ้าลืมสิ่งเหล่านั้นให้หมดสิ้นปล่อยไอดินฟ้าดินเหล่านั้นให้พวกมันเคลื่อนไหวด้วยตัวเองเจ้าแค่ปล่อยจิตตระหนักรู้สัมผัสถึงการเปลี่ยนแปลงเล็กละเอียดของไอทิพย์ที่อยู่รอบๆทว่าอย่ารับเอาพวกมันเข้าไป นี่ก็เป็นวิธีล้อมจิตตระหนักรู้ชนิดหนึ่งกระมังถูกแล้วล่ะจินตนาการว่าตนเป็นเหมือนหน่อไม้หน่อหนึ่งหรือใบไผ่ใบหนึ่งจะมองเห็นเส้นหรือไม่ เมิ่งเสลีนั่งสมาธิกลางป่าไผ่อยู่ครึ่งค่อนวันจนรุ่งเช้า จากรุ่งเช้าจนถึงเที่ยงลมพัดใบไม้ร่วงเมฆคล้อยรวมตัวกันและก็แยกจากตอนไม่เหลือพลังปราณรับเอาทิพย์เข้าร่างร่องรอยการโคจรของพลังทิพย์ที่อยู่ระหว่างแผ่นฟ้าผืนปฐพีคล้ายมีคล้ายไม่มีมองไม่เห็นนะไม่เห็นก็ช่างเถอะจี้เซียวลุกขึ้นพวกเราไปที่ใดไปเดินเล่นในเมืองเมิ่งเสลีรู้สึกแปลกใจเล็กน้อยจี้เซียวไม่ใช่อาจารย์ผู้เมตตาเห็นศิษย์ไม่เอาไหนก็ปิดภาคการศึกษาเอาดื้อๆเสียหน่อยเขาเป็นผู้ร่วมบำเพ็ญที่พร้อมส่งมอบ อ้อมแขนอันอบอุ่นให้แต่ขณะเดียวกันก็เป็นอาจารย์ที่เข้มงวดเช่นกันจี้เซียวเดินไปพลางอธิบายไปพลางปกติ กว่าผู้บำเพ็ญพจน์จะฝึกวิธีการจำพวกนี้ได้อย่างน้อยก็ต้องใช้เวลา 5-6 ปีหากมีพรสวรรค์สติปัญญาไม่เลว ไม่แน่ว่าปีหรือ2 ปีก็อาจบรรลุได้หากสามารถยืมโชคจากสวรรค์มาได้สัก 2-3 ส่วน 10 วันครึ่งเดือนก็อาจเป็นไปได้มนุษย์แตกต่างกันดังนั้นจึงไม่อาจรีบร้อนเมิ่งเสลียยิ้มใช่แล้วเสียเวลาเดินไปโดยเปล่าประโยชน์ไม่สู้ออกไปเดินเล่นดีกว่าในเวลานั้นข้าก็เรียนรู้ได้ช้าเช่นกันศิษย์พี่เรียนรู้ได้เร็วกว่านอกจากฝึกกระบี่แล้วไม่ว่าอันใดเขาล้วนเรียนรู้ได้รวดเร็ว เมิ่งเสลีไม่ยอมแพ้สามารถเรียนรู้เร็วได้เท่าใดเมื่อครู่ตอนนั่งสมาธิอยู่ในป่าไผ่บนผมมี ใบไผ่เขียวติดอยู่ใบหนึ่งมันแกว่งไกวไปมาตามจังหวะย่างก้าวของเขาไม่ต่างอะไรกับแมลงปอกลางสายลมจี้เซียวรู้สึกว่าผู้ร่วมบำเพ็ญน่ารักดีเขายื่นมือดึงใบไผ่ออกมาเบาๆเร็วเช่นนี้อะไรนะเมิ่งเสลียังคิดจะถามต่อแต่แล้วจู่ๆก็เขาก็หยุดชะงักเขาเข้าใจแล้วแค่ช่วงเวลาสะบัดแขนเสื้อดึงใบไผ่ออกเท่านั้นเขาอดนึกกลัดกลุ้มไม่ได้ข้าไม่อยากเดินเล่นแล้วอ่ะจี้เซียวพูดจริงจังไม่ว่าเช่นไรก็ต้องไป แนวโคจรไอทิพย์ในเมือง เฟิ่งเยี่ยมีกฎมีระเบียบแบบแผนอย่างที่สุดนับเป็นวัตถุดิบสำหรับการเรียนการสอนชั้นเลิศบางทีผู้สร้างข่ายเวทนี้อาจมีแผนการกว้างไกลแต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคสำหรับจี้เซียวที่จะใช้ที่นี่สอนเมิ่งเสียหลีวันนี้เมิ่งเสียหลีกับจี้เซียวเที่ยวชมเมืองเฟยยี่จนกระทั่งถึงงานเลี้ยงเย็นที่เถ้าแก่หอคณิกาจัดขึ้นเพื่อต้อนรับพวกเขาจึงค่อยกลับมา มองดูเผินๆเขาดูคล้ายอสูรชั้นสูงที่ชอบใช้อำนาจบาตรใหญ่พาบ่าวคนโปรดออกมาเดินเล่นจริงๆทำเพียงเดินเล่นไม่ซื้อของอีกทั้งยังเดินประเดี๋ยวเร็วประเดี๋ยวช้าดูแล้วบ่าวคนโปรดผู้นั้นก็ไม่ได้เอาอกเอาใจสักเท่าใด เมิ่งเสลีมองเห็นแนวโคจรเพียงเส้นเดียวแต่ราวกับได้เห็นโลกใบ ใหม่ใบหน้าอิ่มเอิบเป็นประกายจี้เซียวรู้ดีว่าเมิ่งเสลีฝึกเพียรบำเพ็ญได้ค่อนข้างดี ผู้ร่วมบำเพ็ญไม่รู้สึกแปลกใหม่ต่อพลังสักยะของมนุษย์แล้วตอนนี้หากให้เขาปรับมือกับมนุษย์ต่อสู้กับอสูร เขาก็จะฮึกเหิมยิ่งยวดหนึ่งกระบี่ออกกระบวนท่าได้หลายร้อยรูปแบบทว่าหากพบเจอกับเรื่องราวลึกซึ้งที่ต้องใช้ความอดทนในการศึกษาไม่ได้มีศัตรูให้ปะมือกันจริงเขากลับย่อหย่อนเฉยชากว่ายามต่อสู้เล็กน้อยดังนั้นจี้เซียวจึงพูดถึงหูซื่อ แค่ประโยคเดียวราวกับแมงปอแตะพื้นน้ำแต่กลับได้ผลดียิ่งกลางคืนเข้าร่วมงานเลี้ยงเถ้าแก่หอคณิกาใช้โอกาสนี้พูดคุยกับซื่อซูและเฟยอี เดิมตั้งใจจะใช้ทั้งไม้อ่อนและไม้แข็งขออสูรรับใช้หน้าตางดงามทั้งสองนี้จากจอมอสูรเขาคุนซาน ด้วยเหตุนี้เขาจึงจัดเตรียมอสูรโฉมสการตนอื่นให้มาทำการแสดงหมายตกลงแลกเปลี่ยนกับอีกฝ่ายทว่าเถ้าแก่หอคณิกายังไม่ทันได้เอ่ยปากซูชูกับเฟยอีกลับเป็นฝ่ายพูดขึ้นมาเองทั้งยังนัดเขาไปเที่ยวทะเลสาบหลิวหลี่ในคืนก่อนชุมนุมหมื่นอสูรเมิ่งเสลีถ่ายเสียงเตือนข้าหลอกบอกเขาว่าหลิงซานชอบอสูรหนุ่มบริสุทธิ์อันที่จริงถือเป็นการเอาคืนแล้ว ซูชูยิ้มตอบหากเขาไม่คิดเหลวไหลเป็นอื่นนี่ก็แค่ไปเที่ยวทะเลสาบเท่านั้นเมิ่งสลีมองดูเถ้าแก่หอคณิกาด้วยสายตาเห็นอกเห็นใจฝ่ายหลังไม่เข้าใจคิดว่าเป็นสายตาแห่งมิตรภาพที่ต้องการบอกว่าอสูรบนมรรคาวิถีเดียวกันย่อมเข้าใจซึ่งกันและกัน เพียงงานเลี้ยงหนึ่งมื้อทั้งแขกและเจ้าภาพต่างก็ชื่นมื่นถัดมาอีก 2-3 วันคลื่นลมสงบภายใต้การชี้แนะของผู้ร่วมบำเพ็ญเมิ่งสลียังคงเฝ้ามองดูแนวโคจรไอทิพย์ฝึกจิตตระหนักรู้สนโสอาศัยไอทิพย์เข้มข้นในป่าไผ่ ฝึกฝนเพียรบำเพ็ญอยู่ทุกวันคืนลมหายใจกลายเป็นดอกจินซือเถาผสมอยู่กับไผ่เขียวก่อนหน้านี้บนยอดเขาช้างชนอิชิชูไม่ว่าจะยกเอาคำว่าหายชนะความวิตกกังวลพาให้อยู่รอดสันติสุขความสบายพาให้วอดวาย มากระตุ้นสนโศสักกี่ครั้งมันก็ยังคงเอาแต่นอนสบายอยู่แต่ในรังหนูปลุกทีหนึ่งขยับคราหนึ่งไม่ยอมมุมานะแม้แต่น้อยใครจะไปรู้ว่า อยู่ๆมันจะกลับตัวกลับใจกลายเป็นอสูรที่ขยันขันแข็งที่สุดเมิ่งเสลีมองดูความสำเร็จของอีกฝ่ายด้วยความยินดีทว่าขณะเดียวกันก็อดเป็นห่วงเซินโซน้อยไม่ได้กลัวมันหวังมากโอกาสผิดหวังก็จะพลอยมากตามไปด้วยเขาตัดสินใจพูดจริงจังกับมัน เหตุใดเจ้าถึงบำเพ็ญเพียรเซินโซตอบออกมาตรงๆข้าเลื่อมใสอาวุโสอยากไปพบเขาไวๆเจ้าเลื่อมใสอันใดในตัวเขาเขาพ่นเพลิงพลิกแผ่นดินน่าเกรงขามยิ่งเป็นแบบอย่างของพวกเราชาวอสูรภาพมายา เขาอาจเป็นพวกขี้น้อยใจแข็งนอกอ่อนในก็เป็นได้เมิ่งสลีตัดสินใจปรากฏร่างแสดงธรรม เจ้าอย่าเพิ่งรีบโต้แย้งตอนข้ายังไม่รู้จักจี้เซียวข้ารู้สึกว่า เขาโต้ลมชักกระบี่สง่างามยิ่งกว่าผู้ใดในโลกแต่ว่าหลังได้มาเป็นคู่ร่วมบำเพ็ญการข้าถึงพบว่าเขาไม่เข้าใจว่าอารมณ์รักของหนุ่มสาวแม้แต่น้อย อีกทั้งยังชอบสอนสั่งบางครั้งเข้มงวดกว่าอาวุโสแสดงปาฐกถาในสำนักศึกษาเสียอีกเจ้าเข้าใจแล้วกระมัง นี่คือความแตกต่างระหว่างจินตนาการกับความเป็นจริงเพราะแตกต่างกันมากเพียงนี้ฉะนั้นท่านก็ไม่ชอบเขา นึกเสียใจหรือข้าชอบเขามากยิ่งขึ้นไปอีกเมิ่งเสลียนึกไม่ถึงว่าจะถูกเซินโซย้อนถามเขาหน้าแดงระเรื่อ เซินโซงุนงงน้อยใจแล้วฉะนั้นท่านคิดจะบอกอะไรกับข้ากันแน่ข้าอยากบอกว่าแรงผลักดันให้เจ้าขยันฝึกเพียรบำเพ็ญนั้นจะฝากไว้กับอสูรตนอื่นทั้งหมดไม่ได้เห็นเซินโซ สีหน้าน้อยอกน้อยใจฉะนั้นเมิ่งสลีก็โบกมือช่างเถิดช่างเถิดตั้งใจฝึกฝนให้ดีฮึกเหิมใฝ่หาความก้าวหน้าจะได้ไปพบอาวุโสของเจ้าไวๆเซินโซท่าทีกลับกลายเป็นกระตือรือร้นขึ้นมาอีกครั้ง ความพยายามเพื่อบรรลุถึงเป้าหมายชนิดนี้เต็มไปด้วยแรงโน้มน้าวเช่นเดียวกับนักเรียนที่ผลการเรียนแย่ที่สุดของฉัน จุดตะเกียงอ่านหนังสือยามค่ำแขวนคือทิ่มแทงขา แขนคือทิ่มแทงขาเป็นวิธีการอ่านหนังสือของบัณฑิตในสมัยโบราณเมื่อต้องตั้งใจอ่านหนังสือในตอนกลางคืนพวกเขาจะผูกผมไว้กับขื่อหรือเอาของแหลมมาทิ่มที่ขาเพื่อให้ตื่น แขวนคือทิ่มแทงขาซื่อฟูกับเฟยอีต่างรู้สึกสะเทือนอารมณ์ไม่ปิ้งปลาดื่มสุราอีกแต่กลับหันไปปรึกษาขอคำแนะนำเรื่องเพียรบำเพ็ญกับจี้เซียวชาวอสูรที่เชี่ยวชาญการต่อสู้น้อยนักที่จะยินดีสงบจิตสงบใจขัดเกลาเพียรบำเพ็ญภายใต้สถานการณ์ทั่วไปพวกมันครึ่งหนึ่งอาศัยพรสวรรค์ทางสายเลือดอีกครึ่งหนึ่งอาศัยการต่อสู้อย่างเอาเป็นเอาตาย ยามนี้มีเรือนจูหลีที่เต็มไปด้วยไอทิพย์ มีโอสถวิเศษรักษาอาการบาดเจ็บมีปรมัตถ์คอยชี้แนะสองอสูรไม่เพียงรักษาอาการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นตอนถูกกักขังอยู่ในเจดีย์เจินเยาจนหาย พลังอสูรก็ยังเพิ่มรุดหน้าขึ้นเป็นอันมากปี้โหยวกับร่วนหุยเองก็ขอให้อสูรชั้นสูงทั้งสองสอนทักษะการต่อสู้ให้เช่นกันจิ้งจอกสอนกระต่ายกระสาขาสอนนกบินป่าเขียวเรียกได้ว่าใช้อสูรไม่เหมาะกับงานโดยแท้เมิ่งเสลียหยอกเย้าจี้เสียวตอนอยู่วิหารถกสัจธรรมบนเขาหานซานท่านสอนกระบี่อยู่เมืองจงหยางในแดนสนธยาฮันไห่ท่านสอนผู้บำเพ็ญพจน์สำนักต่างๆอีกทั้งยังเคยสอนเจียวสอนอสูรเพียงพรสอนเซินโซตอนนี้ยังสอนจิ้งจอกม่วงกระสาขาวไม่ว่าจะเหินเวหาหรือแบกว่ายสายธาราได้แต่กำเนิดไม่มีอะไรที่ท่านจะสอนไม่ได้นี่มันอะไรกันจี้เซียวคิดการศึกษาไร้ซึ่งชนชั้นมีเหตุผลทุกแห่งหนในแดนอสูรในนอกเมืองเฟิงเยี่ยต่างค้นหาอสูรนักโทษกันให้จ้าละวันแต่ว่าบรรยากาศการเรียนในเรือนหงจูจูหลีกับเข้มข้นไม่ใช่หงจูหงจูไม่อีกเรื่องในเรือนจูหลีกับเข้มข้นหลังโซ่ตรวนถูกปลดตลอดหลายวันมานี้เซี่ยเซินหมิงไม่ฉวยโอกาสหลบหนีและแม้กลายร่างเป็นมนุษย์เขายังคงใช้ร่างอสูรทำตัวเป็นเพื่อนเล่นข้างกายซุนสุยกับชิวกวง ซุนสุยเตือนไม่มีโซ่ตรวนของท่านประมุขเจ้าก็จะสามารถเคลื่อนพลังอสูรกลับกลายเป็นผอมลงได้ร่ายรำยากลำบากเกินไปพวกเราไม่ต้องไปแล้วก็ได้ชิวกวงเองก็พูดขึ้นเช่นกันหอหงเฉินจุยเมิ่งคึกคักครึกครื้นเงาอสูรสับสนม่านสลับซับซ้อนหากเจ้าวิ่งวุ่นไปทั่วพวกเราจะหาตัวเจอคงยากลำบากไม่น้อยนกยูงตอบรับอย่างว่าง่ายเช่นนั้นข้าจะอยู่เป็นเพื่อนพี่สาวทั้งสองเดินเล่นอยู่ในเมืองเขาไม่ขอไปเรียนไร่รำหากกลับขอไปเดินเล่นชมทัศนียภาพงดงาม ในเมืองเฟิงยี่แทนแต่อันที่จริงเขาต้องการสำรวจชัยภูมิมองหาโอกาสต่างหากบางครั้งบนถนนอสูรขวักไขว่แม้จะพลัดหลงกับพวกนางไปชั่วขณะแต่สุดท้ายเขาก็ยังคงหาทางพาตัวตัวเองกลับมาได้ พอเห็นทั้งสองเลิกละแวดระวังเขาพูดขึ้นว่าอยากดูคันฉ่องจิงหง วันแรกที่คันฉ่องวิเศษอยู่ในมือไม่มีอะไรวันที่สองตอนกลางคืนนกยูงฉกของวิเศษหนีหายไม่เห็นแม้แต่เงา ซุนซุยกับชิวกวงแทบจะบ้าตายพวกนางประกาศให้ค่าหัวนกยูงเป็นเงินก้อนโต ตอนอยู่มหานพแดนสวงมีเพียงกลางคืนที่มองเห็นดวงจันทร์เท่านั้นเซี่ยเซินหมิงถึงจะกลายร่างเป็นมนุษย์ได้ ครั้งมาแดนอสูรก็ยังถูกโซ่ตรวนสกัดพลังอสูรไว้ทำให้ต้องอยู่ในร่างนกยูงตัวอ้วนๆไม่มีไออสูรแม้แต่น้อยทำให้พวกนางไม่เคยเห็นเขาแปลงกายมาก่อนและด้วยเหตุนี้ที่วาดอยู่บนแผ่นกระดาษ จึงมีเพียงภาพนกยูงสีฟ้าเขียว หางยาวๆอ้วนจ้ำม่ำตัวหนึ่งเท่านั้นประกาศดังกล่าวถูกติดไว้เต็มเมืองเฟิงเยี่ยเมิ่งเสลีบังเอิญมองเห็นเขาพิจารณาภาพดังกล่าวอยู่ชั่วครู่จะว่าไปก็คล้ายเซี่ยเซินหมิงอยู่เหมือนกัน ซูซูท่านว่าเซี่ยเซินหมิงเหมือนไก่ป่าหรือพวกท่านไม่ใช่สหายกันหรือไร เมิ่งเสลีบอกว่าข้าไม่ได้หมายความฉะนั้นอย่าพูดเหลวไหล คอยอีเคยเห็นร่างอสูรของเซี่ยเซินหมิงก็พูดอย่างหงุดหงิดเหมือนตรงที่ใดกันนี่มันนกยุงเลี้ยงชัดๆเลี้ยงเสียจนอ้วนเช่นนี้ยังบินได้อีกหรือไรซูซูบอกว่าท่านเป็นมนุษย์มานานมองอสูรลืมใบหน้าเห็นอสูรชนิดเดียวกันก็เลยรู้สึกว่าเหมือนกันไปหมดเมิ่งเสลีพยักหน้ารู้สึกว่าตัวเองออกระแวดระวังเกินไปหน่อยไม่ว่าจะเห็นนกยุงตัวใดก็ให้รู้สึกว่าพวกมันล้วนมีส่วนคล้ายเชี่ยเซียนหมิงในเวลาเดียวกันเด็กหนุ่มหน้าตาคล้ายเมิ่งเสลีอยู่สามส่วนในอาภรณ์ชุดขาว ท่าทางบริสุทธิ์ไร้เดียงสาน่าสงสารเดินเข้าไปในหอหงเฉินจุยเมิ่ง จบตอนครับขอบคุณครับ